หลวงตายังว่ากูเคยเป็นพระอรหันต์วันละ2 หนก็มีกูเป็นมาแล้วไม่มีใครเป็นบ่อยเท่ากูหรอก สมัยก่อน <laughs> เดินอยู่ดีๆเอาบรรลุอีกแล้ว นั่งยิ้มอยู่คนเดียว <laughs> ครูบาอาจารย์ก็ตีนยันเราอะ ตีนยันก็โมโหอย่างเงี้ยอ้าว <laughs> จิตวิปลาสเยอะแยะพระกรรมฐานน่ะรู้ดี ไปปฏิบัติกันใหม่ๆเนี่ย พระนวกะบวชพรรษาแรกเนี่ย บวชพร้อมกันใน45 รูป เข้าพรรษาเนี่ยกลุ่มหลวงตาเนี่ยมีอยู่7-8 รูป บรรลุพระอรหันต์6เหลือกูคนเดียว ที่ไม่ได้เป็นอะไรกับเขา กูต้องเอาพระอรหันต์พวกนี้ลงเขามาหาหลวงปู่ ยังกับต้อนควาย <laughs> พวกนี้ดูง่ายๆพวกนี้จะไม่ชอบอยู่มืด จำไว้นะพวกจิตวิปลาสเนี่ยจะไม่ชอบอยู่มืด ถ้าเห็นสวิตช์ไฟตรงไหนกดเลย พระอรหันต์กลุ่มนี้ <laughs> จนต้องปัดตัดไฟวัดป่ากุงละปีนั้น พระอรหันต์เยอะแล้วก็เดินสวนกันเนี่ย บางองค์นั่งไปนั่งมาเนี่ย คิดว่าตัวหายตัวได้ ถ้าเราออกจากกุฏิไปนี้ โยมก็เห็นสบงกับจีวรกับอังสะปลิวอยู่เขาจะตกใจ เราต้องถอดไว้ในกุฏิ <laughs> คือกรรมฐานสมัยก่อนมัน แข่งกันทำอ่ะ แข่งกันทำความเพียร มีองค์หนึ่ง16 พรรษา แกตั้งสัจจะเลย ขีดวงกลมไว้ในกุฏิ ถ้าไม่บรรลุธรรมไม่บรรลุธรรมจะไม่ออกจากวงกลมนี้ แกก็นั่งอยู่ในวงกลม ทำไมเพื่อนถึงรู้รู้ไหม เดินผ่านกุฏินี้เหม็นหึงเลย แกขี้ไง ขี้ก็เอาตูดออกไปทางนอกวงกลม <laughs> รอบ <laughs> บ้าละ เนี่ย ไม่ใช่เพ่งความเรื่องความเพียรเนี่ยจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิต เห็นไหมจิตเนี่ยเมื่อเราคุมมากๆหลวงตาถึงอุปมาเหมือนกับเราไปหว่านแห ไปติดปลาช่อนใหญ่ จิตนี่คือปลาช่อนใหญ่ แหเนี่ยเป็นล้านตาใช่ไหม ถ้ามีขาดตาหนึ่งมันออกได้นะ คิดดูล้านล้านตาเนี่ยจิตเนี่ย ฮะเพราะฉะนั้นนักจับปลาดี ต้อง เอาตีนแห จิกลงไว้แล้วก็มานั่งดู